ครับ
นั้นในนามของออก
ออก มาแล้ว
เที่ยวสุดท้ายปิดปลายสนามในนามของลำน้ำปิ่มจังหวัดกำแพงเพชรหรือไม่พี่น้องในประเภท30ฝีพายเรือคู่ชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเที่ยวนี้มาดูสิว่าเทวชิรวิทย์หมอนำโชคเรือดีเรือเด่นพบกับในนามของเรือพันแสงพันแสงตอนนี้ผายระเบิดระเบ้อน้ำแตกกระจุยกระจายแล้วเว้ยผายหัวเรือเคาะผายเรือเปิดเคาะ กันมาตั้งแต่ต้นสนามแล้ว
ผ่าน100 เมตรมาเอาละครับยังอัดกันเต็มที่บี้กันเต็มร้อยเต็มล้านยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครมองในจอทีวีเพราะว่ายังไม่เห็นตัวจริงยังไม่เห็นตัวจริงเอาละว่าตามสายตาตอนนี้เทพหัวเราวิ่งไม่รอแล้วไม่รอแล้วฉีกหนีด้วยฉีกหนีมาก่อนประมาณ1 โขนเรือ1 โขนเรือว่ายังไงพันแสงพันแสงไล่เด็กมาไล่เด็กมาพยายามจะไล่บี้จะไล่บี้ผ่าน200 เมตรพันแสงยางแตกไปแล้ว
พี่น้องครับสู้มา100 เมตรนั้น ไม่ยอมปล่อยครับ นะพอ120นั้น นะครับ1000แสงถอนเลยครับไม่ไหวครับไม่ไหวจริงๆครับดันเลยครับนะครับมาปล่อยให้ในนามของเทพหัวชลวิทย์ครับปอนำโชคนะครับปีนี้นะครับเรือ40พายนั้นสดใสครับ ไปเที่ยว1000แสงครับเรือดีจากจังหวัดพิจิตรครับสบายสบายครับพี่น้องครับ ผ่านมาตรงนี้ขอเสียงตบมือให้กับเรือทั้งสองลำเลยครับพี่น้องครับสู้กันมาตั้งแต่เช้าจนปลายสุดครับสุดยอดเรือ40พายวันนี้นะครับ ผลการตัดสิน คณะกรรมการ
ยกธงให้ร่องน้ำแดงครับเทพวชิรวิทย์ปอนำโชคครับเป็นเรือชนะไปทั้งสองเที่ยวแล้วก็คว้าแชมป์ เรือยางกลางประเภทไม่เกิน40 ฝีพายไปครองในปีพุทธศักราช 2568 ณ สนามลำน้ำปิงแห่งนี้ครับ
ครับสำหรับวันนี้ ก็คงจะฝากความดีความชอบไว้กับพี่น้องนะชาวจังหวัดกำแพงเพชรและพี่น้องที่มาเยือน